โปรแกรมจิตชีวิตลิขิตเอง โปรแกรมจิตชีวิตปาฏิหาริย์ควรฟังอย่างน้อยเช้าเย็น แล้วคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การโปรแกรมจิตแบบนี้ต้องฟังซ้ำทำซ้ำถึงจะเกิดผลดีที่สุด และวิธีการที่อยากให้คุณทำตอนนี้ก็คือเอาสมุดและปากกาขึ้นมา แล้วเขียนเป้าหมายที่คุณอยากได้ อยากให้เกิดขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้อย่างน้อย และระบุเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงอยากจะได้ หลังจากนั้นเราจะจัดการโปรแกรมจิต อยากให้ทำตอนที่คุณกำลังผ่อนคลาย เช่น เวลาที่ตื่นนอนทันทีหรือก่อนหลับ เป็นการสะกดจิตอ่อนๆนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก ฉันเป็นคนที่ทำให้ตัวเองและคนอื่นมีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดีและใจเย็น ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่รักตัวเองและรักผู้อื่น ตอนนี้ฉันเปี่ยมไปด้วยศรัทธาที่มั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมาจนฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ตอนนี้ฉันมั่นใจในตัวเองและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกท่าทางที่มุ่งมั่นของฉันบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง สุขุมและมีพลัง บุคลิกฉันตอนนี้ช่างมีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกวันเสน่ห์ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นของฉันทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันคือคนที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ สนุกกับการเข้าสังคม และเชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นคนที่กล้าที่จะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาทันที เดี๋ยวนี้ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตตามที่ฉันต้องการ ฉันพร้อมรับผิดชอบตัวเองแบบเต็มร้อย ยามที่ฉันพูดจากับใคร ฉันจะสบตาเขาด้วยความมั่นใจ ฉันมั่นใจ ฉันเท่าเทียมกับทุกคนที่พบ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะประสบความสำเร็จทางสังคมแบบไหนก็ตาม ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และฉันมีจิตใจที่มั่นคง เต็มร้อย ทุกความเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกถึงความสงบและมั่นใจในตัวเอง ทุกครั้งที่หลับตาลงแล้วหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ ความเชื่อมั่นของฉันจะเพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นอย่างท่วมท้นไปทั่วร่างกาย ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มั่นคง สุขภาพดีและเจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ฉันภูมิใจในตัวเองและให้เกียรติตัวเองและผู้อื่นเสมอ ทุกวันความมั่นใจของฉัน กำลังใจของฉัน เพิ่มพูนขึ้นทุกๆด้าน ทุกๆวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณขึ้นทุกวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล เพราะฉันมุ่งมั่นจะพัฒนาตัวเอง ตลอดเวลาอย่างไม่รู้จบ ผลงานของฉันก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน สิ่งไหนที่คนอื่นทำได้ ฉันย่อมทำได้ เพราะฉันทรงพลัง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ในใจฉันมีแต่ความกล้าหาญ ทุกย่างก้าวของฉัน ความรู้และสติปัญญา รินหลั่งออกมาจากจิตใต้สำนึกของฉัน ตลอดเวลา จากความเชื่อมั่นอย่างศรัทธา และความเชื่อมั่นอย่างกล้าหาญ สีหน้า แววตาของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นคง และความมั่นใจในตัวเอง เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ขณะนี้ ฉันกระตือรือร้นมากขึ้น มากขึ้น และฉันมีความเชื่อมั่น ศรัทธา ฉันจึงมีความเชื่อมั่น ศรัทธา ฉันจึงทำทุกอย่างอย่างเชื่อมั่นเสมอ สีหน้า แววตาของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นคง และความมั่นใจในตัวเอง ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเสมอ และเพิ่มพูนจินตนาการให้ตัวเอง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอด ฉันสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ และฉันเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจในตัวเอง และฉันรู้สึกเห็นคุณค่าความมั่นใจในตัวเองของฉันขึ้นอีก ฉันพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีเสมอ ฉันจะทำทุกๆสิ่งอย่างเสมือนว่าฉันเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจอย่างเต็มร้อยแล้ว ฉันจะพูดกับทุกคนอย่างหนักแน่น มั่นใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันควบคุมทั้งภายใน การพูดจาและอารมณ์ ความรู้สึกทั้งมวลได้อย่างสมบูรณ์เต็มร้อย ตอนนี้จิตใต้สำนึกของฉันสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของผู้อื่นได้อย่างมั่นใจ มั่นใจและทรงพลัง ทุกวันนี้ความคิดบุคลิกภาพและเสน่ห์ของฉันบันดาลให้ผู้อื่นเชื่อมั่นในตัวเองตามฉันและพลังของผู้อื่นมากขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนฉัน ทุกวันนี้ฉันส่งความมั่นคง มั่นใจ ออกไปท่ามกลางผู้คนเสมอ ในขณะที่ฉันพูด ฉันจะใช้น้ำเสียงที่กล้าหาญและมีความมั่นใจในตัวเองเสมอ ตอนนี้ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมั่นใจและหนักแน่นมั่นคง และตัดสินใจได้เด็ดขาดในทุกๆสถานการณ์ เพราะฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ในแต่ละวันฉันทวีความเชื่อมั่นในตัวเอง ด้วยการเพิ่มสมรรถภาพและความเชี่ยวชาญของฉันขึ้นไปเรื่อยๆ จากการที่ฉันฝึกซ้อมถึงตัวที่เป็นผลลัพธ์ที่ปรารถนาอยู่เสมอ ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงๆ ความมั่นคงและความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน ใครต่อใครก็ต่างชื่นชมหลงไหลในตัวฉันด้วยกันทั้งนั้น ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์เช่นใดก็ได้ทุกเวลาและฉันเลือกอารมณ์ที่สุขปีติยินดีเสมอ ตอนนี้ฉันยกระดับชีวิตในด้านที่สำคัญทุกๆด้านเรียบร้อยแล้ว และจะยึดครองมาตรฐานนี้ตลอดชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันควบคุมทั้งภาพ เสียง ความรู้สึกที่ฉันสร้างขึ้นมาได้เสมอ แม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนที่เข้ามามากมายในชีวิต แต่ฉันยังรู้สึกสบายสบาย เพราะ ปราศจากความเสี่ยงที่สูงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกวันนี้ฉันเผชิญกับสถานการณ์อย่างกล้าหาญด้วยจิตใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ ฉันรู้สึกสนุกกับการผจญภัยนี้ ฉันรู้สึกเร้าใจกับสิ่งต่างๆในแต่ละวัน ฉันมองหาโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆเสมอ ตอนนี้ชีวิตของฉันอยู่ในมาตรฐานที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น และแน่นอน ฉันมีความสุขที่สูงขึ้น เพราะมาตรฐานสูงด้วย ฉันมีจิตใจที่มั่นคง และเชื่อมั่นในตัวเอง ที่ใครก็รั้งไม่อยู่ ตอนนี้ทุกๆคนต่างก็ดีกับฉัน ทุกๆคนต่างนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายๆ ตอนนี้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันรู้สึกให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันมีความสุขกับความสัมพันธ์ ฉันประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์ ฉันมุ่งมั่นใส่ใจ และมีการร่วมมือกับผู้อื่นอย่างดี และผู้อื่นก็หาทางร่วมมือกับฉันอย่างราบรื่นที่สุด ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกัน และผู้อื่นก็เต็มใจ support ฉันเช่นกัน สุขภาพและพละกำลัง ความมีชีวิตชีวาของฉันเพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ความคิดบวกของฉันสร้างสรรค์ร่างกายของฉัน ตามที่ฉันปรารถนา ฉันคือเครื่องจักรสร้างกล้ามเนื้อที่ผอมเพรียว ไร้ไขมัน ตอนนี้ฉันฝึกให้ร่างกายเผาผลาญไขมันและสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว นับวันฉันจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทุกคนอยากเข้ามาหาฉัน และขณะนี้ทุกอณูในร่างกายฉัน ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน เอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความเป็นทิพย์ ฉันรู้สึกได้จากการเปี่ยมพลัง ทั้งร่างกายอุดมด้วยพละกำลังมหาศาลและกระตือรือร้น ฉันรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีสมรรถภาพที่แข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันโชคดีมากที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเติมพลังให้ตัวเองเสมอ ทุกๆครั้งที่ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ร่างกายของฉันก็จะสลายไขมันไปพร้อมๆกัน และสร้างพละกำลังและเรี่ยวแรงมีชีวิตชีวา เพิ่มพูนพลานามัยให้ฉัน สมบูรณ์เต็มร้อยกับสุขภาพที่มีชีวิตชีวา ขณะนี้ฉันมีเรี่ยวแรงตามที่ฉันปรารถนาแล้ว ยิ่งฉันออกแรงไปมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีแรงกลับคืนมามากขึ้นเท่านั้น วันนี้ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฉันรู้สึกได้ว่าร่างกายเอิบอิ่มด้วยออกซิเจน แห่งความมั่งคั่ง แห่งความเหลือเฟือ ฉันสร้างนิสัยดีๆที่เอื้อต่อสุขภาพ ทุกๆวัน ร่างกายของฉันขจัดมลพิษออกจากร่างกายอย่างรวดเร็วง่ายดาย เซลล์ทุกเซลล์ทำงานสอดคล้องประสานงานกันเป็นอย่างดี เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ต่างก็สมานฉันท์กับเซลล์อื่นๆได้อย่างกลมเกลียวและสมดุล ในขณะที่ฉันหลับ ร่างกายของฉันซ่อมแซมเยียวยาส่วนที่สึกหรออย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันรู้สึกใจสงบ ฉันผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายกำลังทำงานอย่างสมดุล ฉันหลับสนิทเต็มอิ่ม ทุกๆคืน ในขณะที่ฉันหลับ จิตใจฉันได้พักผ่อน และมีพละกำลังแห่งความเยียวยาร่างกายของฉัน ภายในร่างกายของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล อัจฉริยภาพแห่งความสร้างสรรค์ให้ร่างกายฉัน เนรมิตให้ร่างกายของฉันมีเซลล์ที่แข็งแรง สอดคล้องกับธรรมชาติอันสมบูรณ์ เซลล์ในร่างกายของฉันเยียวยาร่างกายฉันเสมอ เพราะฉะนั้นฉันจึงมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มีสุขภาพที่แข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกายฉัน เป็นเซลล์ที่ unity มีความสุข ความแข็งแรง ทำงานสอดคล้องกัน ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายฉันแข็งแรง ฉันมีสติที่จะควบคุมร่างกายของฉัน ระดับอารมณ์ ระดับความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันนอนหลับอย่างเป็นสุขในทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นอย่างสดชื่นแจ่มใส มั่นคงเหลือเฟือในทุกๆวัน จากการนอนหลับสนิทนี่เอง ทั้งกายและใจฉันฟื้นฟูคืนสู่สุขภาพอันสมบูรณ์ยิ่ง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวย มั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ฉันส่งคุณค่าให้แก่ผู้คนในทุกๆวัน ในทุกๆด้าน ทุกวันนี้ฉันหาเงิน ออมเงิน ใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันเพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนขึ้น มีเงินมากขึ้น ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้มีเพิ่มพูนขึ้น เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉันทำงานร่วมกับพละกำลังภายในอย่างมหาศาล และบวกด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า ทรัพย์สินของฉันจึงเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันมีเงินใช้จ่ายมากมายกับจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในการลงทุนของฉัน ฉันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกธุรกิจที่ฉันทำ ทุกงานที่ฉันจับฉันทำ มีกำไรมหาศาล เพราะฉันเป็นคนเก่งในการบริหารเงิน ฉันวางแผนอย่างละเอียดละออและทรงประสิทธิภาพ โฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งพรั่งพรูหลั่งไหลมาหาฉันมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ฉันมีเงินมากมายตามที่ต้องการ ตามที่ใฝ่ฝัน ฉันมีรายได้มหาศาลเรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้ฉันใช้จ่ายทรัพย์สินมากมาย แต่ก็ได้กลับคืนมาล้านเท่าเช่นเดียวกัน ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่ฉันจ่ายออกไป ฉันได้รับคืนกลับมาล้านเท่า ทันที ทันที ตอนนี้ทุกๆความคิดของฉันแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินมูลค่ามากมายมหาศาล ความคิดของฉันทำเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความคิดเงินล้าน ทุกครั้งที่ฉันคิดเป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันทำงานอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขณะที่ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่ง รุ่งเรืองให้ตัวเองอย่างที่ต้องการ จินตนาการของฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งในทุกด้านให้กับฉัน อย่างที่ฉันปรารถนา ยิ่งฉันใช้ทรัพย์สินอย่างชาญฉลาดมากเท่าไหร่ สมบัติของฉันก็ยิ่งพอกพูนกลับมามากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสดีๆที่สุด ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุด และฉันยินดีกับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาหาฉันอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ทุกอย่างที่ฉันกำลังจินตนาการเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ฉันกำลังสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างที่ฉันปรารถนา จากพลังแห่งความตั้งใจของฉัน ฉันสามารถดึงดูดทรัพย์สินสมบัติตามที่ต้องการไหลมา เทมา อย่างไม่ขาดสาย ฉันให้มากกว่าที่ได้รับอยู่เป็นประจำ ฉันสนุกสนานกับการทำงานแบบเกินร้อย ฉันซื่อสัตย์สุจริต เงินจึงเดินทางมาหาฉัน ฉันซื่อสัตย์สุจริต เงินจึงเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันสะสมความรุ่งเรืองมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวันฉันรับของกำนัลจากผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันมีโชคลาภเกิดขึ้นกับฉันบ่อยๆและเร็วมากๆ ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างน่าชื่นชม เวลาที่ฉันนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันก็จะมั่งคั่งยิ่งขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวัน ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันมีฐานะการเงินของฉันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แถมความมั่งคั่งก็เพิ่มพูนขึ้นง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ทำง่ายๆ ฉันทำงานสบายๆ แต่ทรัพย์สมบัติของฉันก็งอกงามขึ้นตลอดทุกวัน ทุกวัน ทุกเวลา ทุกคืน แม้แต่เวลาที่ฉันกิน เล่น นอนหลับ แม้แต่เวลาที่ฉันทำอะไรก็ตาม มหาสมุทรแห่งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ มหาสมุทรแห่งความเหลือเฟือ ทรัพย์สมบัติก็จะเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย การเงินที่ฉันทำอยู่ คือท่อส่งแห่งความมั่งคั่ง ที่ฉันไขก๊อกให้กับทรัพย์สินที่ฉันเปิดก๊อกนั้นแล้ว ฉันอนุญาตให้เงินมหาศาลพลั่งพลูจากดิน น้ำ ลม และทุกๆที่ที่ฉันนึกถึงเงิน ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเงิน เงินจะเข้ามาบัญชีฉันอย่างง่ายดาย ทุกวันนี้ฉันร่ำรวยจากงานที่ฉันรัก ฉันเป็นเจ้าของจิตใต้สำนึกของฉันเอง ฉันสามารถดึงดูดความมั่งคั่งทุกอย่างมาได้อย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ เป็นกระแสแห่งเงิน ทองไหลเวียนอยู่ในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย กระแสเงินไหลเวียนในตัวฉันตลอดเวลา ทุกอณูรูขุมขนของฉันมีแต่ความเหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันจึงคู่ควรกับเงิน ฉันจึงคู่ควรกับความมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด และเงินทองก็เลือกที่จะไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วตอนนี้